ให้ดูวิวชุมชนแถวนี้ครับนานๆมาที กำลังจะเข้าสถานีบางกะปิ อันนี้คลองคลองนี้ได้เป็นคลองแสนแสบ เดี๋ยวจะผ่านเดอะมอลล์ โฉมใหม่นะครับเดอะมอลล์บางกะปิโฉมใหม่
บางกะปิ
ที่เป็นห้างสวรรนาแมคโคร
ผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตูประห่วง
กำลังจะเข้าสถานีบางกะปิ
ราง เสาขณะ
มาครับสถานีบางกะปิ วันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวมากเลย
ฝั่งเท่าเดิมวะ
อันนี้ก็มา ดูนะครับ การปรับภูมิทัศน์ใหม่สร้างอะไรใหม่สกายวอล์กที่สามารถเชื่อมต่อกับ สถานีไฟที่เดอะมอลล์ได้แล้วนะครับ ที่เห็นข้างล่างนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปทางนั้นแล้วก็ สะพานข้ามแยกบางกะปิก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถวิ่ง จากครั้งล่าสุดที่ผมมาก็คือยังไม่เสร็จตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวลงไป สัมผัสดูครับว่าเป็นไงบ้าง ให้ดูมุม กว้างๆนะครับ สถานีนี่นะ ครับทางออกที่สกายวอล์คไปเดอะมอลล์ ดูบรรยากาศริมทางด้วยครับผ่านแมคโคร ทางออกที่สามครับ ไปทั้งท่าเรือท่าเรือเดอะมอลล์บางกะปิทางออกที่สาม คราวที่แล้วที่มานะครับทางออกที่สามนี่ยังปิดอยู่แล้วทางนี้ไม่ได้ต้องไปลงฝั่งนู้น เราลงฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งวันนี้ ลงได้แล้วนะครับก็คือตรงนี้ สะพานข้ามแยก แบบเต็มๆอีกทีนะครับ ถนนโล่งมาก ทางใหม่ๆน่าขับมาก นี่ครับแล้วก็สกายวอล์กที่คู่ขนานไปกับ สะพานข้ามแยกนะครับที่จะเดินไปเดอะมอลล์ มีทั้งลิฟต์ทั้งบันไดเลื่อน ให้เลือกนะครับ แต่ทางลงได้แค่ลิฟต์กับบันไดธรรมดา ลมแรงมาก เสียงนะ จากนี้นะ เดินผ่านมาทางไปเดอะมอลล์ก็สามารถมองเห็นตรงเงยขึ้นไปนะครับ ที่สถานีบางกะปินะครับพอดีมีรถไฟเข้าพอดีก็ได้วิวที่สวยงาม ไปกันต่อครับ นี่ครับเดินสกายวอล์กยาวไปเลยครับ มองจากสกายวอล์กเดินไปก็จะมี ห้างตะวันนานะครับก็มีของขายหน้าห้าง เป็นแบบ สตรีทฟู้ด ก็น่าสนใจครับ ไปกันต่อ เดินผ่านมาครับตรงนี้ครับแฮปปี้แลนด์ ทางเข้าแฮปปี้แลนด์ มาถึงตรงแยกนี้ก็จะมีลงไปข้างล่างนะครับ เราไปเข้าหน้าห้างแล้วตอนนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับเลี้ยวซ้ายไป น่าจะมีทางเชื่อมไปถึงตรงนู้นนะเราไปเข้า ต่อเข้าไปในห้างได้เลยนะครับเผื่อฝนตกครับเดี๋ยวไปดู นะครับต้องเดินมาตรงนี้ครับแล้วก็เลี้ยวไปเข้าห้างสักห้างหนึ่ง ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าห้างอะไร เดี๋ยวถ้าฝนตกนะครับก็มาเดินมาเข้าห้างนี้ เนี่ยครับเรามาออกตรงนี้ครับตรงประตูที่เป็น เอ เอส นี่ นะครับเราเดินทางนี้แล้วเดี๋ยวไปเลี้ยวขวา เก็บบรรยากาศไปด้วยนะครับตรงนี้ก็คือช่วงที่ อยู่บนสกายวอล์กแล้วผ่านสะพานลอยแล้วก็จะเดินเลี้ยวเข้าไปเดี๋ยวมอก็จะมีด้านตรงข้ามนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะเป็นตลาดแต่ก็มีของกินเยอะดี บรรยากาศรถติดของบนถนนลาดพร้าวซะหน่อย คือเดินตรงนี้ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลงครับเดินในระดับเดียวมาตลอด เดินเข้าห้างครับ ด้านตรงนี้เลยครับ นี่คือเข้ามาแล้วนะครับ เดอะมอลล์บางกะปิ นี่มีรายการ สำหรับเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ลองเดินเที่ยวคร่าวๆนะครับ วันนี้อยู่ชั้นที่มาจากสกายวอล์ก เดี๋ยวจะลองลงไปข้างล่างดู เดี๋ยวมาดูมุมกว้างๆสวยๆของ เดอะมอลล์นะครับ ถ้าดูจากบันไดเลื่อนก็หนึ่งสองสาม สี่ชั้น สามชั้น มีมุมเย็นๆครับตรงนี้มีน้ำตกให้นะครับ ก่อนที่จะลงไปดูน้ำตกเย็นๆ นี่เห็นฟูเมอยู่ทางนู้นครับ ลงไปข้างล่างไปที่ฟูเมดีกว่าลงมาก็เจอบอนชอน เดินลงมาก็มาผ่านตรงโซนที่เด็กเล่นเกมก็จะมี เค เอฟ ซี มีอะไรพวกนี้ วันนี้เน้นของกินเดี๋ยวเข้าไปใน Gourmet Eats ดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ Gourmet Eats เขาเป็นแบบ food court นะ ก็น่าสนใจทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปเลย สำรวจเดี๋ยวเขามีอะไรราชารสเด็ดหมูสเต๊ก ข้าวหู้ทอดสวัสดีขนมปัง เยาวราช เป็นแบบข้าวมันไก่ เหนือแบบนั้นเลยนะครับกระเพาะปลา นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับมิชลิน นี่มีขนมหวานร้านใหญ่แล้วมีร้านเนื้อแท้ พวกไก่ทอดพิซซ่าเจียวพันด้วยนะ ที่นี่ก็มีจีรพันเหมือนที่พารากอน ไอศกรีมกะทิสด เอลวิสซุปี้ เอง ผมตามครับ เป็ดย่าง เนี่ยมีผัดไทยหอยทอดด้วยของกิน เยอะและหลากหลายด้วย กาแฟตรงนี้มี ร้านน้ำอยู่ตรงนี้ ดริงบาร์ ผลไม้สด นี้เลยครับ บำรุงสุขภาพ ข้าวคลุกกะปิสุวรรณภูมิ ว่า นายอ้วนเย็นตาโฟหม้อไฟ แล้วก็นั่นคือคร่าวๆนะครับในกูเม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เดินไปเดินมาหิวครับมาถึงที่นี่แล้วก็ ลองสักหน่อยครับสั่งข้าวมันไก่ต้มมาลองชิมดู นะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มมี ซุปให้ก็ ปกติ กูเมอีทก็ต้องแลกคูปองครับ จานนี้ก็จ่ายไปเจ็ดสิบบาท เฮ้ยแปดสิบบาท ที่เข้าไปข้างในแล้วไปเดินหน่อยถึงแล้วก็ไปที่ภูเม ครับ ก็สำรวจนิดหน่อย ตอนนี้ออกมา จะเดินกลับไปทางสถานี เดี๋ยวว่าจะเดินลงข้างล่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนเส้นทางการเดินเดินกลับ ไม่รู้ นี่ก็คือรถที่ติด อยู่บนถนนลาดพร้าวนะครับวิ่ง เข้าแยกบางกะปิ
ขนาดวันเสาร์นะเว้ย